สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนะคะเม้าท์มันส์คันปากนะคะวันนี้วันพ่อใช่ไหม วันพ่อแห่งชาตินะคุณผู้ชมนะคะใครคุณพ่อยังอยู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อย่าลืมไปกอดคุณพ่อกันนะคุณผู้ชมนะของพี่เต๋าคุณพ่อเสียแล้วนะคะก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณพ่อไปตลอดแล้วนะคะก็ซื้อสิ่งดีๆอะไรดีๆให้คุณพ่อได้ทานด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อย่าลืมคุณแม่ด้วยนะคะอ่ะนะคะช่วงนี้อ่ะสแกน QR code กันก่อนเลยนะคะสแกน QR code กันก่อนเลยสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์เทรนเนอร์บอกเลยว่าใครอยากลดน้ำหนักเร็วๆให้กินแอปเปิลเขียวแล้วก็ลาลูน่าเราใส่เลยค่ะเราใส่แอปเปิลเขียวนะคะรสชาติจะหอมแอปเปิลเขียวหอมแบบหอมเวอร์ขนาดฉีกซองไปแล้วเหลือแต่ไม่เหลือแต่ซองเปล่ายังหอมเลยแล้วก็มีความอร่อยของเมลอนญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมนะฮะใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็ชงดื่มนะฮะ ใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเยอะๆนะคะโยโย่มาแขนมาแล้วพุงมาแล้วลองลาลูน่าค่ะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ของเลิศของดีของจริงแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงเอาอยู่แน่นอนนะคะสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์ ลาลูน่ามี psyllium husk นะคะที่จะไปช่วยในเรื่องของการไปดึงไปจับไอ้พวกไขมันที่อยู่ตามผนังลำไส้เนี่ยให้หลุดออกมาของปิ้งของย่างของทอดของหมักของดองที่มันเกาะอยู่ตามผนังลำไส้อยู่ไปนานๆมันไม่มีผลดีนะคะมันก่อให้เกิดมะเร็งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดึงออกมาในรูปแบบของของเสียและก็ดูแลด้วยพรีไบโอติกนะคะสารสกัดนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะใส่น้ำนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะดื่มแก้วเดียวนะเพราะมันอร่อยมากบางคนบอกขอ2แก้วได้ไหมอย่าค่ะ แก้วเดียวพอค่ะนะคะแก้วเดียวนะคะใครที่พุงโยโย่รูปร่างเริ่มไปแล้วนะคะก้นเกินขาเขอแขนเขินลองลาลูน่ากรีนไฟเบอร์คุณผู้ชมนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็ดีท็อกลำไส้ของคุณด้วยลาลูน่ากรีนไฟเบอร์1แถม1 590 เท่านั้นค่ะรีบสแกน QR code นะคะ ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์ของวงการบันเทิงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับหมอปลายพลายกระซิบนะคะเปิดดวงลิซ่าแบ็คพิงค์ปีหน้าลุ้นเปิดตัวนะคะถึงปีหน้าก็ไม่กี่วันแล้วนะคะ ฮือฮาแบบสุดๆนะคะเมื่อหมอปลายนะคะพลายกระซิบออกมาเปิดตัวนะคนในดวงของคนในวงการบันเทิงทัวร์มาลงนะคะหนึ่งในนั้นก็ยังรวมไปถึงดวงของลิซ่าแบ็คพิงค์ นะคะหลังแฟนๆนะคะให้ความสนใจที่ว่าเขาบอกว่ากับความสัมพันธ์อันคลุมเครือนะคะของไอดอลสาวนะคะกับนักธุรกิจนะคะลูกชายคนที่3ของเบอร์นาร์ดอาร์โนนะคุณผู้ชมค่ะนะคะมหาเศรษฐีชื่อดังนะคะจะเป็นจริงตามข่าวลือหรือไม่นะคะโดยหมอปลายก็เปิดเผยว่าลิซ่าจะมีการประกาศจริงๆในช่วงอายุ 28-29 ปีประกาศว่าคบหาอย่างชัดเจนและก็ยอมรับนะคะเป็นตัวตนด้วยเช่นเดียวกันนะคะหมอปลายน่าจะไปทายรางวัลที่1นะคะ ต้องนะคะก็หมอปลายพูดแค่นี้ใช่ไหม โอ้หมอปลายควรจะไปทายรางวัลที่1นะคะถ้าทายแม่นขนาดนี้รางวัลที่1เลยค่ะหมอขาเชื่อน้องเต๋าค่ะนะคะรางวัลที่1แล้วหมอปลายจะดังมากบอกเลยค่ะว่ารางวัลที่1จะออกเลขอะไร มันจะเลขอะไรบ้างเลขท้าย3ตัวมีอะไรบ้าง3ตัวหน้ามีอะไรบ้าง3ตัวหลังมีอะไรบ้างแล้วก็รางวัลที่1มีอะไรบ้างบนล่างมีอะไรบ้างรับรองดังกว่าทายดวงลิซ่าแน่นอนค่ะเชื่อหนูค่ะนะคะอ่ะมาอีกหนึ่งข่าวนะคะต้องได้แล้วนะคะแจ็คกี้โล่ฝากตัวนะคะบีมาติกาให้ช่วยหาแฟนให้นะคะสร้างความฮือฮานะคะสำหรับเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเมื่อดาราสาวอารมณ์ดีนะคะแจ็คกี้นะคะได้นำพวงมาลาดอกไม้นะคะไปไหว้ฝากเนื้อฝากตัวกับบีมาติกานะคะซึ่งสาวบีนั้นเนี่ยเคยเป็นเขาบอกคิวปิดนะคะยิงธนูทำให้คู่ของแก้มบุ๋มนะคะกับพีทนะคะสมหวังมาแล้วนะคะงานนี้นะคะแจ็คกี้ก็เลยมาฝากเนื้อฝากตัวเพราะอยากสมหวังกับเขาบ้างโดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพและก็คลิปขนาดนำพวงมาลัยเนี่ยนะคะมาไหว้บีมาติกาถึงที่บ้านพร้อมเขียนแคปชั่นว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะในขณะที่บีก็ตอบว่าต้องได้ต้องได้ค่ะนะคะอ่ะนะคะนี่ก็เป็นภาพดังกล่าวนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะนะสาเหตุที่กลายเป็นไวรัลดังไปขนาดนี้ก็เพราะว่าสาวบีมาติกาเนี่ยเคยเล่าในรายการแฉว่าที่ออกมา รายการด้วยกันกับแก้มบุ๋มโดยมีบีได้เล่าว่าเธอเนี่ยทำเพจแม่สื่อแม่ชักเป็นแค่ประชาสัมพันธ์ให้ลงโปรไฟล์ไว้แต่เราก็ไม่ได้ไปติดต่ออะไรให้กับเขานะคะเขาก็ไปดิวหลังไมค์กันเองสมหวังไปหลายคู่แล้วค่ะนะคะอ่ะนะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคุณผู้ชมนะคะ ก็ติดตามกันดูต่อไปนะคะว่าแจ็คกี้เขาจะได้แฟนอย่างที่เขาอยากต้องการหรือไม่นะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนรีบสแกน QR code กันก่อนนะฮะตอนนี้ลาลูน่ากินไฟเบอร์1แถม1เพียง590นะคะ1แถม1เลยนะคะแล้วมี2แถม1ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะราคาก็ไม่แพงราคาถูกมาก590นี่ถือว่าถูกมากสำหรับ1แถม1ลาลูน่ากินไฟเบอร์แอปเปิลเขียวเทรนเนอร์จะบอกเลยใครที่อยากลดน้ำหนักไวๆให้กินแอปเปิลเขียว 2 สารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นอันนี้หวานอร่อยนะคะแต่ไม่อ้วนนะคะแล้วก็สารสกัดจาก psyllium husk ไปดึงไอ้พวกไขมันที่เราจะดีท็อกออกมาก่อนนะคุณผู้ชมนะของปิ้งของย่างของทอดหมูกระทะหมูกระเทยไปกินกันมาเยอะๆนะต้องบอกเลยว่าอ้วนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปดึงออกมาหมดเลยแล้วออกแบบในรูปของเสียแล้วก็ psyllium husk นะครับผู้ชมอันนี้คือ psyllium husk และอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากนี่เลยนะคะพรีไบโอติกพรีไบโอติกจะดูแลระบบลำไส้ใครท้องผูกใครอยากที่จะดูแลเรื่องน้ำหนักให้มันกลับมาเรียวกว่าเดิม lean กว่าเดิมต้องนี่ค่ะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์เท่านั้นนะคะ1แถม1 590รีบสแกน QR code สั่งซื้อได้เลยค่ะพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ